สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นสวนที่2นะครับสวนมะพร้าวสุริยะนฤมลนะครับ อันนี้เป็นสระเก็บน้ำนะครับ สวนที่2ครับ วันนี้มาปลูกลำไยครับผม ปลูกลำไยนะครับ บรรยากาศนะครับ ร้อนมากครับ นี่ก็มีคลองนะครับ ชมบรรยากาศกันนะครับ จะมีคลองน้ำขุดลอกคลองครับ คลองมะพร้าวนะครับ ตอนนี้ไหม้หมดแล้วครับ ทำสวน2 เดือนครับ บรรยากาศครับผม อันนี้เป็นสระเก็บน้ำนะครับ ก็จะเป็นคลองครับ ดูบรรยากาศ อย่างร้อนครับ สวัสดีครับ